ดังมีธรรมิกะอุบาสกคนหนึ่งจะยกมาเป็นคติตัวอย่างให้พี่น้องทั้งหลายทราบโดยทั่วกัน ธรรมิกะอุบาสกคนนั้นจะสร้างบุญสร้างกุศลตลอดมาจนกระทั่งว่ามีงานที่ไหนที่ไหนเขาต้องมาเชื้อเชิญแกไปเป็นประธานในงานนั้นๆตลอดมานี่หมดเวลาแกจะตาย เพราะแกสร้างบุญไว้มาก การภาวนาของแกก็ดีนะ ไม่ใช่มีแต่ทานเฉยๆมีแต่ศีลเฉยการภาวนาของแกก็หนักแน่นมั่นคงเหมือนกัน ทีนี้เวลาจะตาย แล้วแกไปนิมนต์พระมาสั่งลูกให้ไปนิมนต์พระมาสวด สังวัตยายธรรมให้พ่อฟัง ในวาระสุดท้ายคราวนี้พ่อจะไปไม่รอดแล้วขอให้พ่อได้ฟังอรรถฟังธรรมท่านมาสวดให้ฟังในวาระสุดท้ายก่อนตาย แล้วลูกก็ไปนิมนต์พระ มาสวด สังวัตยายธรรมให้ฟัง ธรรมิกะอุบาสกคนนั้นแกก็ มีความรื่นเริงบันเทิงในอรรถในธรรม พอดีจิตมันเคลิ้มลงไปถึงความสงบ จิตลงไปถึงความสงบแน่ว แล้วจิตมีอานุภาพออกไปรู้สิ่งภายนอกรุน มองดูบนฟ้าอากาศมีตั้งแต่รถทิพย์ เต็มท้องฟ้า ใครก็มาเชื้อเชิญท่านให้ไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้น รถ มาทุก ชั้นของสวรรค์ มาเชื้อเชิญเราธรรมิกะอุบาสกคนนั้น ให้ไปให้ไป นี่อุบาสกคนนั้นพอจิตรัวเราไปมันก็ไปรู้พวกเทวบุตรเทวดาพร้อมทั้งรถทิพย์ ที่เขามารออยู่บนอากาศ เต็มไปหมด ก็เลยห้าม คือเขาต่างคนก็เชื้อเชิญให้ขึ้นรถของตนของตน ธรรมิกะอุบาสกคนนั้นแก มันเลย จะพูดภาษาโลกก็ว่ามันเผลอปากไป แต่ความจริงในธรรมไม่ได้เผลอปากนะ ห้าม พวก เทพทั้งหลายที่เขาเชิญท่านไปขึ้นรถทิพย์ไปสวรรค์ชั้นของตนของตนนะ ท่านบอกว่าให้รอไว้ก่อนท่านว่าให้รอก่อนรอก่อนนะคำว่ารอคือให้พวกเทพเทวดาทั้งหลายรออย่าเชื้อเชิญมากนักเวลานี้กำลังฟังเทศมันจะเป็นการกวนรบกวนเทศ จะไม่สนิทใจ บอกให้รอไว้ก่อนจะฟังเทศให้เพลินใจแล้วตายไปอย่างผาสุกว่างั้นเพราะว่าให้รอก่อนรอก่อน แล้วพระสงฆ์ ที่เป็นพระไปสวดนั้นก็เป็นพระหูหนวกตาบอดเช่นเดียวกับหลวงตาบัวนี่แหละ กำลังสวดอยู่บอกว่าให้รอไว้ก่อนให้รอให้ก่อน อุบาสกคนนั้นบอกให้รอไว้ก่อน <coughs> เลยเข้าใจว่าอุบาสกคนนั้นห้ามไม่ให้สวดธรรม เลยพากันหยุดการสวดธรรม แล้ว ลงจากบ้านเขาไปวัดที่นี่นะ ลงจากบ้านเขาไปวัดพอไปถึงวัดถูกพระพุทธเจ้าขนาบใหญ่เลย แล้วมาหาอะไรนี่ ไป เทศนาว่าการสวดธรรมให้ธรรมิกะอุบาสกคนนั้นฟังยังไม่จบไม่สิ้น แล้วพากันรีบมาเสียทำไม ทางพระก็กราบทูลท่านว่าก็ท่านห้าม ว่าให้รอก่อนรอก่อน ก็นึกว่าท่านให้หยุดการสวดก็เลยพากันกลับมา พระพุทธเจ้าก็รับสั่งทันทีที่ว่าให้รอก่อนนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามพระผู้สวดธรรม ห้ามพวกเทวดาทั้งหลายต่างหากต่างคนต่างมาเชื้อเชิญท่านให้ไปสวรรค์ชั้นนั้นๆซึ่งมีรถทิพย์ประจำมา ทุกชั้นของสวรรค์พระองค์ก็บอกว่านี่ อุบาสกคนนั้นเขาไม่ได้ห้ามพวกเธอทั้งหลายก็ห้ามพวกเทพเจ้าทั้งหลายที่มาเชื้อเชิญทางนี้ก็เลยบอกให้รอเพราะมันรบกวนเสียงธรรมท่านกำลังฟังอยู่นะ และให้รีบกลับไปอีก แล้วพอฟื้นตัวจิต ออกไปรู้พวกเทวดาทั้งหลายพอจิตถอยกลับมาสู่ตัวเอง ที่พระเจ้าพระสงฆ์ก็ไปกันหมด แล้วก็ถามหาพระสงฆ์ เมื่อ ทางลูกหลานตอบว่าก็คุณพ่อให้ท่านรอให้ท่านหยุดท่านก็ หยุดแล้วท่านไปแล้วพ่อไม่ได้ห้ามพระให้หยุดนะ คือห้ามพวกเทพทั้งหลายที่เขามารบกวนพ่อว่าให้ไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้นเพราะรถมีมากต่อมากในสวรรค์ทุกชั้น <coughs> เขามารถทิพย์มานี่ พ่อไม่ได้ห้ามพระนะ ให้ไปนิมนต์พระกลับมาอีก พ่อก็เลยสั่งให้ไปนิมนต์พระกลับมา พอดีพระไปถึงวัด <coughs> พระองค์ก็รับสั่งและดุด้วยว่ามาทำไมทางนี้ก็อ้างเหตุผลว่าอุบาสกให้หยุดอุบาสกไม่ได้ห้ามเธอทั้งหลายให้หยุดห้ามพวกเทพทั้งหลายที่เขามารบกวนและเชื้อเชิญท่านให้ไปสวรรค์ ในรถทิพย์ของตนของตนที่มาจากสวรรค์ชั้นนั้นต่างหากเธอไม่ได้ ไม่ได้ห้ามพระนะให้กลับคืนไป นี่ พระทั้งหลายก็กลับคืนมาพระพุทธเจ้ารับสั่ง ทีนี้อุบาสกคนนี้พอฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ถามถึงพระไม่เห็นพระ ก็พูดในเสียงเดียวกันว่าก็พ่อว่าให้ท่านหยุดให้พระหยุดก่อนหยุดก่อนนั้นท่านก็ไปนึกว่าให้หยุดพ่อไม่ได้ห้ามพระพ่อห้ามพวกเทพทั้งหลายต่างหากว่างั้น เพราะกำลังฟังเทศเพลินอยู่พวกเทพทั้งหลายก็กวนอยากให้ไปสวรรค์ ชั้นนั้นๆซึ่งเป็นรถทิพย์ของสวรรค์แต่ละชั้นละชั้นให้ อย่างนั้นต่างหากพ่อไม่ได้ห้ามพระนะว่างั้น <coughs> ก็พอดีให้พระกลับมาทางอุบาสกก็บอกให้ไปนิมนต์พระท่านมาอีกพ่อจะกำลังเพลินฟังธรรม ก็พอดีพระ ลูกศิษย์ลูกหลานก็ไปนิมนต์พระ ทางพระก็กำลังถูกพระพุทธเจ้าไล่ส่งกลับมาก็มาพบกันกลางทาง ก็มาสวดจนจบเรียบร้อยแล้ว เป็นที่พอใจ สำหรับผู้ฟังมีธรรมะ มีธรรมิกะอุบาสกคนนั้นเป็นต้น พอฟังธรรมอัดฟังอัดฟังธรรมจบเรียบร้อยแล้วทีนี้พ่อเป็นที่พอใจในการฟังอัดฟังธรรมนี่พวกเทพทั้งหลายก็มารอพ่ออยู่แล้วบนสวรรค์เต็มไปหมดจากนี้เชิญไปสวรรค์ชั้นของตนของตน ตั้งแต่จาตุม จนกระทั่งถึงปรินิมิตวสาวดีสวรรค์6 ชั้น นั่นแหละเรื่องราวเป็นอย่างนั้น แล้วก็พอ อันนั้นแล้วพอจบ ฟังเทศแล้วก็ พ่อจะลาขันธ์ที่นี่ นั่นเห็นไหมล่ะ นี่ฟังธรรมะอย่างเต็มหัวใจด้วยความปลื้มปีติในใจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลาธาตุลาขันธ์ลาลูกลาหลานแล้วพ่อจะไปแดนสวรรค์แล้วนะที่นี่บอกชัดเจนเลย พ่อจะไปแดนสวรรค์และเวลานี้พวกเทพทั้งหลายมีรถทิพย์มารอพ่ออยู่บนอากาศเต็มไปหมด พอว่าแล้วก็ลาลูกแล้วก็ไปแดนสวรรค์ ไปชั้นที่สูงเพราะสวรรค์มีถึง6 ชั้น รถทิพย์ก็มีถึง6 ชั้นเหมือนกัน มาท่านก็ไปสวรรค์อย่างสะดวกสบายหายห่วง นี่ละท่านผู้บำเพ็ญธรรม <coughs> มีความเพลิดเพลินรื่นเริงกับอรรถกับธรรม ไปก็ไปแดน สวรรค์มีความรื่นเริงบันเทิงตลอดไป พี่น้องทั้งหลายก็ขอให้มีความรื่นเริงบันเทิงในอรรถในธรรม เวลาจะหลับจะนอนก็ให้สวดมนต์ไหว้พระย่อๆก็ได้เพราะเราเรียนไม่ได้มาก เราเรียนย่อๆแล้วอิติปิโสภควาสวากขาโตสุวัติปันโตเท่านั้นก็ได้ แถมท้ายก็ด้วยเจริญพุทโธเวลาจะหลับให้นึกพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆก็ได้ภายในใจให้หลับไป กับคำว่าพุทโธท่านทั้งหลายจะเป็นสิริมงคลแก่จิตใจ หลับไปก็สะดวกสบายฟื้นขึ้นมาก็มากับพุทโธ ต่อไปมันก็ประกอบหน้าที่การงานไปที่ไหนให้มีพุทโธติดใจเท่ากับตามเสด็จ พระพุทธเจ้าทุกฝีก้าวด้วยการบริกรรมถึงท่าน พากันจดจำเอานะอย่าไปหาระลึกตั้งแต่เรื่องโกโลโกโสเรื่องไม่ดีเรื่องดุเรื่องด่าเรื่องทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเดือดร้อนวุ่นวายอย่างนั้นให้งดให้ระลึกทำอย่างนี้จะเป็นสิริมงคล แก่ท่านทั้งหลาย